ผู้ติดเชื้อลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เป็นความร่วมมือของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนะ กรุงเทพมหานคร พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะคะ ท่านจะเดินทางมาถึงนะคะ สวมหน้ากากอยู่ตลอดเวลา ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนแบบ ค่ะ
รับแอลกอฮอล์ด้วยครับ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เอ้ยโต๊ะที่หนึ่งนะลูกไปหาโต๊ะแรกโต๊ะแรกเลยค่ะ สองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ ห้าค่ะ ค่ะ โต๊ะที่หนึ่งค่ะ ไปโต๊ะแรกเลยค่ะท่านผู้ว่าโต๊ะแรกนะคะโต๊ะที่สองเดี๋ยวค่อยมาหลังนะคะรอค่ะโต๊ะที่สี่ค่ะโต๊ะที่ห้าค่ะ
มาครับมาคุณยาย
ค่ะโต๊ะที่หนึ่งโต๊ะที่ห้าโต๊ะนี้เลยค่ะ ค่ะเรียบร้อยดีแล้วค่ะโต๊ะที่หนึ่งค่ะ ห้าค่ะคุณลุงโต๊ะนี้เลยค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ โต๊ะห้าค่ะ โต๊ะที่หนึ่งค่ะ ยาวๆไปนู่นเลยค่ะโต๊ะที่หนึ่ง สองค่ะ สาม สี่ ห้า
อีกหนึ่งวันนะครับที่ทางกรุงเทพมหานคร โดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครบางครั้งก็จะมีรองผู้ว่าออกไปช่วยกันด้วยแล้วก็มี ท่านปลัดกรุงเทพมหานครท่านรองปลัดแล้วก็ที่ ที่ปรึกษาที่ เลขาผู้ช่วยเลขาเราจะหมุนเวียนกันไปแจกให้กับพี่น้องประชาชน ที่ เราให้ทางห้าสิบเขตเนี่ยสำรวจแล้ว ผู้ที่ยังไม่ได้รับเลยคืออาจจะอยู่ในชุมชนแล้วตกหล่นหรือไม่ได้อยู่ในจดทะเบียนใน สองพัน กว่าชุมชน เราก็จะดูแลทั้งหมดนะครับนี่เราก็แจกมาหลายวันแล้วนะ สี่ห้าพัน ชุดแล้วก็แจกทุกวันนะครับพรุ่งนี้มะรืนอะไรแจกทั้งหมดทุกวัน ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับอย่าเพิ่งประมาทนะครับอย่าประมาทอย่าคิดว่าเอ๊ะมันจะหมดแล้ว มันยังไม่หมดแค่ทีเดียวสมมติว่าตรวจวันนี้ไม่มีแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูอีกสิบสี่วันขณะนี้เนี่ยตามโรงแรม หรือสถานที่ เรากักตัวหรือผู้ที่กักตัวในบ้านเนี่ย ยังอยู่อีกเป็นพันคนนะครับซึ่ง ยังยังไม่พบเชื้อแต่เรายังแน่ใจไม่ได้ตามหลักการเนี่ยสิบสี่วันยี่สิบแปดวันสี่สิบสองวันนะฮะสามสเต็ป ที่ต้องขอให้พี่น้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตมันอาจจะไม่สะดวกสบายเหมือนที่เคยผ่านมา แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเฉพาะกรุงเทพไม่ใช่เป็นเฉพาะประเทศไทยมันเป็นทั้งโลกนะครับเป็นทั้งโลกขอบคุณครับ